หนังสือแสดงความขอบคุณจากตัวแทนผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุกทั้ง ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยื่นให้กับพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ สสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ผ่านไปยังนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ให้ความสำคัญและปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองครับพร้อมกับร้องขอให้เร่งรัดการปลดล็อกนกกรงหัวจุกเพื่อให้สามารถเพาะเลี้ยงได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หลังเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเห็นชอบในหลักการปลดนกปลอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองที่ขออนุญาตเพาะขยายพันธุ์ได้ โดยให้ตั้งคณะทำงานศึกษาสถานภาพประชากรนกปลอดหัวโขนในปัจจุบันและการกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามการล่านกปลอดหัวโขนในธรรมชาติรวมถึงมาตรการป้องกันนกปลอดหัวโขนในกรงเลี้ยงหลุดเข้าสู่ธรรมชาติเพื่อที่จะนำไปประกอบการเสนอปลดนกกรงหัวจุกหรือว่านกปลอดหัวโขนครับออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองต่อไปก็เชื่อว่าหากมีการปลดล็อกและสามารถเพาะเลี้ยงได้อย่างเสรีจะมีนกกรงหัวจุกที่สวยงามออกสู่สาธารณะมากขึ้นอีกทั้งยังสร้างเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ปลดล็อกเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ จริงๆแล้วเรื่องนกกรงหัวจุกนี่เป็นความต้องการของประชาชน เป็นสัตว์เศรษฐกิจ ตอนนี้เนี่ยครับเราส่งนกไปขายที่ประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซียและก็เวียดนามโดยทางลับ เพราะเปิดเผยไม่ได้ เพราะไม่ค่อยนกที่ไม่ได้ถูกต้อง
เส้นทางธรรม
ครับ ไปตามเส้นทางมาจ้างเขาพาไปเหมือนกับนกเขาชวาเสียง ที่เอาไปไปตามด่านสวยก็ลกไปตามด่านไม่ได้ก็ไปตามช่องทางธรรมชาติ
ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าบอกว่าหลังจากที่เห็นชอบในหลักการปลดล็อกนกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองก็จะต้องดำเนินการไปอีก แปด ขั้นตอนครับซึ่งจะเป็นมาตรการรองรับคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนในการดำเนินการทั้งนี้นกกรงหัวจุกถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ขณะนี้ก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายเป็นข้อจำกัดในการเพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกที่สำคัญอุตสาหกรรมนกกรงหัวจุกน่าจะสร้างรายได้ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทต่อปีเลยครับ
เราจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกซึ่งมีมติไปแล้ว ส่วนกระบวนการที่ ของชชที่จะไปพิจารณาต่อว่า มาตรการรองรับ และก็ผลการศึกษาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับนกอ่ะจะออกมาในรูปแบบไหนและก็จะ ให้ความมั่นใจว่ามันจะ ลดปัจจัยเสี่ยงลงเกี่ยวกับเรื่องนกให้มากที่สุด ก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินสาม สามเดือนนะครับ
บางฝ่ายระบุนะครับว่าการปลดล็อกจะช่วยให้นกเนี่ยสามารถอยู่กับคนสามารถเพาะเลี้ยงสร้างประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจได้ลดการล่านกป่าช่วยให้นกอยู่คู่กับสังคมไทยได้ดีกว่าการใช้กฎหมายบังคับว่าเป็นสัตว์คุ้มครองการถอดบทเรียนจากการปลดล็อกสัตว์ชนิดอื่นๆที่ผ่านมาก็พบว่าไม่ได้ทำให้สูญพันธุ์แต่กลับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นก็มีบางฝ่ายเชื่อเช่นนั้นนะครับ